มาพี่น้องกราบสุขสบายดี เดี๋ยวเฮาจังหน่อยเฮาเมือเฮือนพี่น้องไป เดี๋ยวเฮาพาเมือบ้านพี่น้องด้วยรถสามล้อเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้นั่งท่าสะพอนกับพี่น้องอยู่ทูทางในพุ่นแหละ เดี๋ยวพาขับรถเข้าในบ้านพี่น้อง ตอนนี้นั่งท่าก่อนพี่น้อง ก็ขอบใจเนาะพี่น้อง อันก็ FC ทุกประเทศเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าประเทศสหรัฐเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าทางเมืองนอกพู้นแหละ หรือว่าทางประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าประเทศลาวก็ขอบใจหลายๆ FC เนาะที่ติดตาม ที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะพี่น้อง ก็ขอบใจหลายๆ เด้อพี่น้องที่ติดตามเนาะ บ่าวแม็กก็สิบ่ลืมบุญคุณเนาะพี่น้อง ก็ฝากอันกดติดตามไปเรื่อยๆ หั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวเฮาก็มีคลิปม่วนๆ คลิปดีๆ ออกมาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเฮ็ดคลิปสร้างสรรค์เนาะพี่น้องเนาะ แต่มันอาจสิบ่มีสาระพี่น้อง คลิปบางคลิปก็มีแต่ไร้สาระเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เฮ็ดคลิปมาแนวนี้เนาะ คลิปทุกคลิปมันบ่มีสาระจักคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากเบิ่งคลิปสาระก็พู้นแหละ อยู่ห้องสมุดพู้นแหละ เข้าไปหาอ่านเอาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เดี๋ยวเฮาก็สิเข้าไป เข้าในบ้านพู้นแหละพี่น้อง เดี๋ยวกำลังนึ่งหน่อไม้นะ นึ่งหน่อไม้ จักหน่อยเฮาก็สิเข้าด้วยรถสามล้อพี่น้อง สากแล้วพี่น้อง สากเบิดมื้อแล้วมื้อนี้ จักหน่อยแหละ จักหน่อยก็เข้าพี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แน่เนาะพี่น้องเนาะ สะพอนยังฮ้องเพลงอยู่พี่น้อง เฮ้ย
แม่ แม่ เอาบ้านไปนะ
<laughs>
8 บวก 8
โอ้ ตัวเข้าโรงเรียนห้องได้เลยฮะ มา ตัวก็เข้าแล้ววะ
ออก
ออกเลย เอาคือออก ได้สิอ่านหนังสือเป็น ออกเลย ฮะ
โตนี่ค่ะ
โอ้ เฮาจบแล้วเฮา
เออ
เรียนจบแล้วเฮา โตได้ห้องได้ คือออก ห้องผู้หนึ่งก็ออกเลย อ่านเป็นเลย ยังบ่
ครูฮะ ครูบ่ให้ปุ้ม ครูในปุ้มหมด
บ่ ฮะ ครูบ่ให้ปึ้ม ผู้อื่นมันให้เบิด <laughs> โตขี้ดื้อ แม่นบ่
ไปเบิ่งก็ยังอยู่
บ่
ครูบอกเรียน เรียนก็เรียนนำ
เออ ครูคนอื่นให้เบิด ให้เรียนให้เบิด บัดเหลือโตคนเดียว นายครูบ่ให้บ่ ไปเฮ้ย ไปเมือบ้านไป ສຸກແລ້ວບໍ່ນະ? ມາພີ່ນ້ອງ ດຽວບ່າວແມັກຮ້ອງເພງໃໝ່ໃຫ້ຟັງເນາະ. ບ່າວແມັກກໍມີເພງໃໝ່ ແຕ່ງມາສົດໆຮ້ອນໆ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ໄດ້ໃສ່ດົນຕີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ເປັນເພງຂອງບ່າວແມັກນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ແມ່ນເພງໃຜດອກ ມີອາຈານແຕ່ງໃຫ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວພຸ້ນແຫຼະ ໃສ່ດົນຕອກດົນຕີໄປແລ້ວພຸ້ນແຫຼະ ບ່າວແມັກຈັ່ງຊິປ່ອຍອອກເນາະພີ່ນ້ອງ. ດຽວບ່າວແມັກຮ້ອງທ່ອນທຳອິດມາໃຫ້ຟັງເນາະ ບໍ່ຮູ້ຈັກທ່ອນຮຸກບໍ່ລະກະ. ຄິດຮອດເຈົ້າແຮງ ປໍຟ້າຮ້ອງ ຄິດຮອດເຈົ້າແຮງເດີ ຂວັນແພງສາວຊົນບູລີ ຄິດຮອດເຈົ້ານັ້ນອີ່ຫຼີ ສາວຊົນບູລີ ອ້າຍຍັງຈຳໝັ້ນ ສັນຍາ ສັນຍາຄັ້ງໜຶ່ງ ອ້າຍເກັບມາຊຶ້ງ ເຫັນໜ້າທຸກວັນ ອ້າຍບອກຮັກເຈົ້າແຈ່ມຈັນ ສາວປະທຸມວັນ ເມື່ອຄືນວັນເພັນ ປາກແດງແກ້ມຂາວ ນ້ອງສາວຍິນເບຍໃຫ້ດື່ມ ຕົວອ້າຍຍັງບໍ່ເຄີຍລືມ ສອງເຮົາດື່ມເບຍແກ້ມສຽງເພງ ສົ່ງຍິ້ມໃຫ້ອ້າຍ ມີຄວາມໝາຍວ່າເປັນກັນເອງ ຍາມຢູ່ໄກຈິດໃຈວັງເວງ ເລີຍພາກສຽງເພງມາຕາມສາຍລົມ ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ່າວແມັກຮ້ອງສ່ຳນີ້ໃຫ້ຟັງກ່ອນໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ເພງກະປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າຍັງມີທ່ອນຕໍ່ໄປອີກເນາະ. ພໍຝົນຊິຕົກເດ້ນີ້
อ๋อ ไปคือพอ
ເດ້ ນັກຮ້ອງເລີ່ມຫຼັງ
ເນາະ. ເອົາ ຮ້ອງຮ້ອງເພງໜຶ່ງ ຮ້ອງເນາະ. ເປັນບໍ່ລິກີ ຮະ? ເອົາ ລອງດູເພງໜຶ່ງ ຮະ? ບໍ່ເປັນບໍ່? ກັນເປັນຊິຊວນເຮັດຢູທູບໄດ້ເລີຍນີ້ <laughs> ຊວນສ້າງຢູທູບໄດ້ນີ້ ເປັນບໍ່? ຮະ? ເອົາແລ້ວ.
ກໍມັນ
ໂອ້ ຂ້ອຍກໍບໍ່ແມ່ນ ຂ້ອຍກໍບໍ່ແມ່ນນັກຮ້ອງຄືກັນ ບອກໃຫ້ຮ້ອງໃຫ້ຟັງ. ຄັນຮ້ອງເປັນຊິຊວນມາເຮັດຄລິບນຳໄດ້ເລີຍ ຮະ? ບໍ່ເປັນບໍ່?
อยู่เฮือนคือเก่าพี่น้องบ่ได้ไปไสเนาะพี่น้องกันออกไปหันไปนี่ก็ได้ถ่ายคลิปบรรยากาศภาพมาให้เบิ่งอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายมาอยู่ดอก แต่มื้อนี้ก็ ไปหันไปนี่ดอกแต่ว่ามันบ่มีเวลาถ่ายพี่น้องตอนนี้ก็ นี่แหละพี่น้องอยู่ในเฮือนนี่แหละ
เคียงข้างให้แกฉัน
บ่แม็กก็
เคย
เข้าสิเข้าออกหมากแล้วพี่น้องเข้าเป็นหมากเลยเนาะ
เป็นต้นใจ จาก
เข้าก็เป็นหมากเลยจังน้อยมันก็เหลืองแล้วก็ได้เกี่ยวแล้วพี่น้อง
จะไม่คอยบน
เดี๋ยวไปเล่นบุญช่วงเฮืออยู่สวรรค์พี่น้องปีนี้
ฉัน
ยังอีกบ่โดนพี่น้องวันที่อันเดือน10วันที่8นี่แหละพี่น้องก็ฮอดแล้วเนาะ
คนตา น้องคนตา ไป นำไหลเกินบาง
ไปพี่น้องคลิปนี้เขาก็จะจบที่เพียงเท่านี้เนาะฝากติดตามในเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ผู้ใดเป็นกำลังใจให้ก็ขอบใจหลายๆเนาะพี่น้องบ๊ายบาย
ใครจะเอาได้